น้องมะลิระบายสีครับ ให้คุณครูสวยครับ นั่งครูยิ้มเลยครับระบายสีครูยิ้มเลยครับ นะครับสวยนะครับ เก่งจังเลยเอารองเท้าสีอะไรไม่อุ้มเลือกเลยครับมะลิเลือกเลยครับ
มะ
เอารองเท้าสีเหลืองก็ได้ ทารองเท้าสีเหลืองเลยครับ
อันนี้
เออ เก่งจังเลยรองเท้าสีเหลือง แล้วคุณครูตัวคุณครูสีอะไรดีครับ ตัวคุณครู
คุณครู
อ่ะ นะมะลิก็เนี่ยเอาแล้วลงเส้นปะลูกเสร็จละหนึ่งกันบ้าน อ่ะสีดำก็ได้ เส้นปะ
ยังไม่มาตาม
นี่ เขียนตามเนี่ย
ที่ตัวละ
นิ้วสองนิ้วสอง
จะตัวลมหล่น
เก่งเลยครับลูก เก่งเลยครับ สระอุครับ นอนเนนนะครับแม่อุ้ม
เกิดเดียง
มาลินอนเนนนะครับ
มะ
นอนเนนเลยครับโอเค
กระเป๋า เหี่ยว
โอเค สวยลูกสวยเหลือคุณครู ขอ เขียนยุทธนาเหรอลูก